ต้องให้คิวค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ มีคำแนะนำว่า เจ้าสาวเป็นนักกีฬาอย่าอยู่ใกล้นะถือไม่ได้แรงกันเยอะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้เจ้าสาวหันหลังนะคะ อ่ะเจ้าสาวหันหลังเดี๋ยวฟังเสียงจากพี่นะหันหลังเลย ค่ะ นับนะหันหลังหนึ่ง นับหนึ่งยังไม่ อ๋อใครได้ช่อได้ตุ๊กตาด้วย พร้อมยังพร้อมยัง
มันเสียนิสัยฮะ ยังไงก็อยากจะเป็นพิธีกรงานตัวเองอยู่ฮะ ขออนุญาตนะพี่ทอง ช่วยช่วยเปิดไฟสว่างสว่างหน่อยก็ได้นะ เอาเหรอทางนี้ก็มีพี่ปูมาด้วยนะ เออ ไม่จะได้เห็นหน้าค่าตากันใครที่ ใครที่เป็นสาวโสด พวกหนุ่มโสดทั้งหลายจะได้เห็นหน้าไง อ่าโอเคไหมครับ อ้าวสาวๆไหนยกมือหน่อยเร็ว
ต้นต้นตอบเลยไม่ได้แต่ง
อ้าวพี่ตอบนะ ตอบเร็ว อ่ะ พร้อมยังครับแหมบอกมือกันไหวๆเลยนะ เดี๋ยวมาดู ลูกโยนของ ภรรยาผมนะฮะ ผมเรียกภรรยาได้ใช่ไหมฮะ เธอเธอเป็นนักวอลเลย์บอลนะฮะเป็นมือตบนะฮะเพราะฉะนั้นแรงเหวี่ยงอาจจะไกลนิดนึงนะครับ โอ้โห ยกเอาโซนเลยเหรอ อ้าวพร้อมยัง นับเองเลยนับเองเลย หนึ่ง แต่ก่อนเนี่ยเวลาพี่ไปเป็นพิธีกรนะ เอาเหรอไม่อยากฟังเหรอ มันจะเป็น moment ที่จะได้เห็นผู้หญิงเยอะมาก แล้วจะรู้เลยว่าใครโสดไม่โสดเนี่ย
เออขอโทษแต่งงานแล้วแต่งงานแล้ว
ก็ตอนนี้มันจะหมดความหมายแล้วไง ต่อไปนี้จะไม่รับงานพิธีกรงานแต่งงานแล้วนะครับ เพราะจะไม่มีค่าแล้วไหนเนี่ย โอ้โห อ่ะพร้อมยังครับ ให้เปิ้ลอวยพรก่อนดีไหม หนึ่ง สอง สาม น้ำมนต์ไปก่อนหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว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 ได้ได้ช่อดอกไม้นะก็ไม่ใช่สามี ได้ช่อดอกไม้ยังไม่ใช่สามีนะคะใจเย็นๆนิดนึงอ่ะเชิญสามคนที่ได้ช่อหน่อย เชิญเชิญบนเวทีหน่อยครับเชิญบนเวทีหน่อยครับ ขอบคุณพี่ต่องพี่ยอดมากครับพี่ต่องขอบคุณมากครับ อ๋อยังไม่หมดหน้าที่เหรอฮะ
ค่ะจริงๆเนี่ยคนเป็นพิธีกรแล้วแบบนี้แต่ดีแล้วค่ะเพราะรู้จักเพื่อนก็วันนี้นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่บางคนก็กลับไปแล้วที่ยังอยู่ก็ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรตินะ อ๋อจะมี after party ต่อวันนี้เราลาแล้วกันต่อในนามของพิธีกรผู้ดำเนินรายการสำหรับงานนี้ถ้ามีขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันแล้วก็ขอบคุณที่ให้เกียรติต่อมาเป็นพิธีกรนะคะขอบพระคุณมากค่ะเชิญพี่ยอดค่ะ
Thank you ต้น Thank you ต้น แล้วก็หนึ่งในผู้ที่ได้รับดอกไม้เป็นพิธีกรวันที่ห้าด้วย
เก๋เหรอคะโอเคพี่ไปเป็นพิธีกรงานหน้าน้อง
เก๋
งานหน้าต่อคิวพี่ไปเป็นพิธีกรให้เองเลย
รู้ว่าน้องพยายามมาทุกงาน
น่าจีดีใจมากเสียงไม่อยู่ มีมีอะไรด้วยใช่ไหมคะมีของมอบด้วยใช่ไหมคะ
วันนี้ได้ช่อดอกไม้ไปยังไม่ใช่สามี รับไออุ่นจากตุ๊กตาหมีตัวนี้ไปก่อนเลย
มอบด้วยท่าแพ้ครับ
ฝึกท่าที่จะกอดสามีที่กำลังจะมาถึงในอนาคต อ่ะก็ขอให้ทั้งสามคนประสบความสำเร็จในการ พบรักและก็ชีวิตคู่นะครับ ชีวิตคู่เป็นสิ่งที่สวยงามแต่มันจะสวยงามมากที่สุดก็อยู่ที่คนสองคนนะครับก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จกับทั้งสามคนเลยครับ
ค่ะแล้ววันนี้ต่อกับพี่ยอดก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะคะก็ขอให้ของขวัญของพระเจ้าที่ต้นได้รับทำให้เจ้าทำให้ต้นมีความสุขมากๆตลอดไปแล้วกันค่ะ
ครับและขอให้ความรักในวันนี้อบอวลไปตลอดทั้งปีนี้และปีหน้าเลยนะครับ